ครับผมมาติดตามฟุตบอล แมตช์ กระชับมิตรนะฮะ สองลมบ้านโซ friendly match นะฮะ สนามสองลมสเตเดียมพะเยาครับผม แมตช์นี้แมตช์ที่สองของ หนองเล็งทราย เอฟ ซี รุ่นบ่เกินสิบปีครับ พบกับสองลมคิดนะฮะ มาดูครับผมผลการแข่งขันจะเป็นจะได้นะฮะมาติดตามดูไปพร้อมๆกันครับผม
โอ้โหนะครับรุ่นสิบปีมาดู หรือในซ้ายหรือว่า ป่าสองลองคิดนะครับโป๊กมา อยู่อย่างที่สามและมิวสิกวันนี้สุดที่ยี่สิบเอ็ด
ห้ามเจ็บห้ามตายหนองเล็งทรายสู้นะฮะ
จังหวะนะครับมาดูว่า
ไม่มีตัวเปลี่ยนนะฮะเอาตัวสำรองแบบนี้นะ
มาสเป นหนองเลงซ้าย
โอ
ไม่ได้ครับสเปน
้ย
รุ่นสิบปี รุ่นสิบปีครับ เอาเลยครับใจสมาลู มาดู อ่า กันอยู่ครับ สองลูก เลนไซวันนี้ทางด้านของ ที่สเปน หลังนิวเลยครับคนนี้น้องทามครับเป็นผู้ นักเตะกองหลัง จังหวะนะครับ ได้ไม่ได้มาที่พี โอ้ดูครับโฟโต้จากประตูมาเป็นกองหลังครับโฟโต้ พ่อเป็นตัวเล็กมากกาชาครับมาดูเอาแล้วครับแฟงครับ อยู่ที่สามนะครับ ยังไม่ได้ครับ โอ้ดูดีดี เกมนี้
บอลข้าง
ลูกบอลครับลูกบอลครับลูกบอลครับลูกบอล ลูกฟุตบอล
โอ้ข้างทางบนอยู่สามแขน
ดูนะครับนี่คือฟุตบอลคู่ที่ สิบสี่ ที่สิบสี่นะครับเดี๋ยวคู่ที่สิบห้ากิเลนดอยกับบันโซเอฟซีนะครับรุ่นสิบสี่
โทนหน่อยโทนหน่อย
เตรียมตัวพร้อมด้วยนะ เตรียมตัวพร้อมด้วยนะครับ
วันนี้ต้องนับถือ เด็กๆนะฮะ สู้เต็มที่ครับผมโอ้โหแข่งสามสี่แมตช์ติดกันนะฮะอากาศร้อนๆแล้วก็ บางคน ลงสองรุ่นเลยนะฮะ อ่าครับสองล้มอือหือ จังหวะนี้ ฟาวครับอืม บองระวังลูกโด่งนะ โอ้ยเรียบร้อยครับตรงกรอบครับหนึ่งศูนย์นะ
เรียบนะครับทำผลงานได้นาวิน
สองลมคิดนะอืม
โอ้
อ่า
อาขอบคุณคุณพลทองครับดู พลทอง โอ้วันนี้ อะไรครับ วันนี้ โออิชิ เจ๊น้ำจัดให้โอ้สปอนเซอร์ โอ้ย เอาละครับดูเลยครับเป็นของนาวิน โอ้ดูครับว่า เอาดูว่าสมลองคิดนะครับได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งประตูศูนย์จากนาวิน มาดูเดี่ยวอย่างนี้สารจังหวะนี้ได้อีกครั้งเลยโอ้โห
เอ้ยยังยังอยู่ยังอยู่อิงฟองยังอยู่
โอ้โหดู สอง ศูนย์อยู่ที่ต้องเก็บนะครับตัวกับกันได้ ประตูต่อศูนย์นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับตอนนั้นของผมลองคิดนำอยู่นะครับ จากผลงานของศิริวิทย์นะครับนาวินทำผลงานได้ เดินนะครับ ที่สามแจ้งที โอ้ กัปตันทีมยานิสา วันนี้ก็จะมีไว้แก้ครับในรุ่นสิบปี
โอ้โหลูกนี้แม่ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์หรือหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งโอเคหนึ่งหนึ่ง อ่าครับตอนนี้ครับ ถามถุ่มมือครับ สเปนนะฮะดีด ตรงกรอบนะได้ประตูไปตีเสมอเป็นหนึ่งหนึ่งครับผม <laughs> พักอกให้เขาเฉยเลย <laughs> พักอกคืนให้เขาเฉยเลย โอ้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แหมสเปนคืนให้เขานะ โดนไปสองหนึ่ง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่รู้วันนี้
เอาใหม่ตั้งเกมใหม่ตั้งเกมใหม่
โอ้โหสองหนึ่งครับ อีกข้อแรกเลยนะครับทางด้านของ สองลงคิด เอาละครับมียานิสาแจ้งไพรครับ ดูขยับแล้วครับ คู่นี้ในรุ่นสิบปี
ทำลงช่วยหน่อยทำ
โอ้โห ดูครับ
เอ้ยเกือบ
ดูจังหวะครับจะทำให้ติดกับตัวเอง ไหนสักมาลุยมาลุยแล้วนะครับมาดู เปิดเกมเข้าแรงแล้วครับโค้ช ดูการของ
ถามทุ่มให้ถามทุ่ม
คอยอภิชัยใจเย็นอยู่ขณะนี้นะครับ
ขนานเส้นไปเลย
ดูจังหวะ ยานิสาแจ้งไทยเรียบปากแฝงนาวินกาขยับแฝงยิงครับ
นิวเข้าบอลเข้าบอลก่อนทำเราต้องวิ่งเข้าบอลก่อนทำ
ไม่ได้ ศิลวิทย์จันทร์คำมาอยู่ที่พี่ โอ้ดูครับเจอกับมิวยานิสาครับพี่ นะครับจังหวะนี้สตังสตังหนักไว้ครับมา ดูครับดูได้ใจไปด้วยกันเลยครับตอนนี้ ดูว่าทางด้านของ ศิราวิทย์ ให้ผ่านนาวิน สูงลงอยู่ที่ยานิสาแต่จังหวะครับ โอ้ดูครับพี่ ตีไปดูหนูไปด้วยครับยานิสาจี้ไป โอ้โหไม่ได้ครับ
ประกบตัวประกบตัว
น้องนิว ยานิสา นาวินสองลงยังไม่ได้ครับ ทีนี้ดูนะครับศิลวิทย์น้องเน่งทรายถามศิลวิทย์ ยกขึ้นมาติดฟังนิวยานิสาแจ้งภัยยานิสาเดินหน้าไล่บียานิสายิงไกลโอ้โหดูดีดิมาฟังเนี่ยผม้
โอ ยข้ามขันนิดเดียวแม
ไม่มีช่องไม่มีลาบครับเลขท้ายสองตัวสองสองครับ
่ นี่ครับ
สองตัว
ถือว่าเซฟได้ดีอยู่นะปิงปองนะ
สองสองนี่เลขท้ายสองตัว
ดีมากปองดีมาก
โอ้ดู คู่นี้ปัญหามีไว้แก้ เอาเลยครับครึ่งแรกอยู่นะครับสองประตูต่อหนึ่ง น่ะโฟโต้โฟโต้ อ่ะมันจางขึ้นมาข้างหน้านะครับ
ถามทุ่มถามทุ่ม
โฟโต้วันนี้มาเป็นกองหลัง
ถามทุ่ม สเปนคือหน้าประตู โดนนำอยู่ <laughs> เป็นโกไม่รู้อ่ะโดนยิงไปกี่ลูก
สเปน จะเป็นฝ่ายได้เล่นกับสเปน เอาเลยครับสเปนให้กับทางด้านของทางศิลวิทย์จันทำเป็นฝ่ายได้ทุ่มครับ ศิลวิทย์ เดี๋ยวรอวิทย์ทุ่มไป
โอ้ยมองเข้าประตูตัวเอง
โอ้กลับกลายเป็นว่า
มองเข้าประตูตัวเองหรือไข่มงไข่มงไข่มง
กลับกลายเป็นสองประตูต่อสองครับตอนนี้
มองเข้าประตูตัวเองเหรอ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
โอเค
จังหวะผิดพลาด โอ้โหดูดีๆ
อ้าวตั้งสติหน่อยสมาธิ
สองประตูต่อสองครับประตูต่อไปเกิดฝั่งไหนครับ
เสมอแล้วครับสองสอง
ประตูต่อไปเกิดไหนครับสองลม โอ้โตต้องยิง
โก้
ไม่
ย
มีพี่มัน ตรงช่องครับโอ้โหดูเสียดายเลยครับโกโต้
ดีมากปัง อย่าปล่อยหลุด
ปลาวิน เอาเลยครับ เอาก็จะเป็นฝ่ายได้ทุ่มโดยทางด้านของแฟงครับแฟงให้ยานิสาแฟงอีกครั้งหนึ่งครับแฟง ไม่ได้ครับ
อ่าเซตใหม่เซตใหม่
ฟุตบอลคู่ต่อไปให้เตรียมความพร้อมนะครับ เดี๋ยวจะเป็นกิเลนดอยกับบ้านสงเอฟซี รุ่นสิบปี
โอ้หมดเวลาครับเสมอสองสองเยี่ยมมากอ้าวไปขอบคุณโค้ชก่อนเร็ว
ที่สองประตูต่อสองครับ
อันอันนี้มันครึ่งแรกอยู่ครึ่งแรกอยู่ <laughs> โอเคคู่กับมึนคู่กับมึนโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
ถุงไก่ยังวะ